สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ จะมีดอกไม้ลายสวยนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ เป็นดอกกุหลาบจิ๋วเล็กๆนะคะ น่ารักมากค่ะ ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ตราระฆังค่ะ เนื้อทราย ทั้งหมด4เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นปลายลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการสอดค่ะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นนะคะ ก็จะมีตังเหรียญแหนบกรรไกรค่ะ ที่ลืมไม่ได้อย่าลืมไม้บรรทัดนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ พับด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ลงมาค่ะ ประมาณ10เซนติเมตรนะคะ นำเส้นหลักขึ้นมาเลยค่ะ ของด้วยเส้นที่2เส้นที่3ของเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ ขั้นตอนนี้นำเหรียญขึ้นมาวางเลยค่ะ ล็อก เหรียญนะคะ โดยวิธี พับเส้นสั้นนะคะ ซึ่งเราอยู่ให้อยู่ด้านบนตลอดนะคะ เส้นสั้น เส้นสั้นนะคะ เส้นสุดท้ายเราล็อกโดยวิธีการ สอดเข้ามาด้านขวาช่องขวาบนนะคะ เส้นสั้นซ้ายมือสอดเข้ามาช่องด้านขวาบน เราล็อกอีกครั้งนะคะ ในการพลิกกลับมาสอดเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นเลยค่ะ ทำการล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลิกกลับมาเลยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เส้นนี้นะคะ เราจะโค้งกลับเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่ข้างฐานนะคะ โผล่ตรงกลางนะคะ ทำทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรับกลีบดอกค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ โดยการดึงชายริบบิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำ เกสรด้านในนะคะ ในขั้นตอนต่อไป เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นที่4ซ้อนกันออกมาจะได้ลักษณะนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือนะคะ เราก็จะเริ่มพันค่ะ ส่วนนิ้วโป้งซ้ายมือเราก็จะกดปลาย ของเกสรนะคะ กดลงดูให้แน่นค่ะ ให้กระชับไม่ถึงต้องให้แน่นมากนะคะ เพื่อกันไม่ให้กระเด้งออกมาหลังจาก กระเด้งคืนตัวออกมาหลังจากที่เรา ทำดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะปล่อยริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ออกมา3เส้นที่เหลือเราจะใช้นิ้วก้อยกับนิ้วนางด้านซ้ายมือนะคะหนีบไว้ค่ะ ชายริบบิ้นนะคะ ม้วนไปด้านหลังค่ะ แล้วสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ใต้ฐาน ชายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างนะคะ ทำเส้นต่อไปเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะมีปัญหาตรงจุดไหนที่ไม่เข้าใจนะคะกดหยุดสต็อปได้นะคะทวนใหม่อีกครั้งได้ค่ะ สำหรับกลีบดอกนะคะเรายังไม่ต้องให้กระชับนะคะเราจะปรับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะ ไปเรามาเริ่มปรับค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง4เส้นแล้วเราก็จะมาปรับกลีบดอกกันนะคะ กลีบชั้นที่2ของเรานะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งเข้ามานะคะ ชายริบบิ้นเราจะสอดเข้าไปกลีบที่ ในรอบที่แล้วที่เราทำค่ะ สอดเข้าไปช่องนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราพลิกกลับเข้ามาค่ะ ชายริบบิ้นเราพลิกเข้ามานะคะโค้งกลับเข้ามานะคะสอดเข้าไปที่ด้านล่าง หน้ากลวยนี้นะคะ ขอโทษนะคะเอาใหม่ค่ะ โค้งออกไปด้านหลังนะคะ เส้นที่2โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ ของกลีบแรกที่เราทำไป โค้งไปด้านหลังค่ะ สอดเข้าหน้ากรวยนะคะ สายริบบิ้นคือจะมาโผล่ด้านล่าง ด้านล่างนี้ค่ะ โค้งเข้ามาด้านหน้าเลยค่ะ สอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ สายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ โค้งเข้ามาสอดเข้าไปในช่องนี้เหมือนเส้นที่ผ่านมานะคะ เข้าไปในช่องของกลีบดอกที่เราทำรอบแรกค่ะ สอดเข้าที่หน้ากรวยเลยนะคะใต้กลีบดอกที่เรากำลังทำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาจัดกลีบดอกนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาด้านหลังเลยค่ะ เก็บชายริบบิ้นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า จะมีผลงานใหม่ๆรอเพื่อนๆอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ